สร้างยอดขายวันละล้านอย่างมั่นคง โดยไม่ต้องออกกล้องนะครับนี่คือคำถามยอดฮิตเลย แล้วก็มีคนที่เข้าใจผิดหลายคนในตลาดเลยจะถามคำถามนี้เข้ามาว่าเฮ้ยพี่ ถ้าเราไม่เอาหน้าออกกล้องเนี่ย เราจะขายดีชนะใจตลาดชนะใจลูกค้าในยุคนี้ได้ไหมเนี่ยผมจะบอกจากใจจริงเลยว่า ทำได้นะ แล้วแม่งทำได้ดีด้วย เราลองมาดูเคสจริงๆกัน เป็นเคสจากพี่น้องเราในคลาส OTO เนาะ เนี่ยเขาบอกเขาใช้สูตร 80 15 5 โดยไม่ต้องออกกล้องเลยทำรายได้วันละ 2 ล้าน ได้ทำรายได้วันละล้านใน 2 ปี จากเงินก้อนสุดท้ายสู่รายได้ที่มั่นคงวันละล้านใน 2 ปีกำไรเพิ่ม 1,000%มีเวลาให้ครอบครัวเกือบ 24 ชั่วโมงเนี่ย จากการทำตามนะครับ 80 15 5 โดยไม่ได้ออกหน้ากล้องเลยทำอยู่ในมุมมืดเห็นไหมดูดีๆนะ ไม่มีคลิปไหนที่ออกหน้ากล้องเลย แต่มีคนดูวันหนึ่งเป็นหลักล้านมีผลลัพธ์โดยที่ไม่เหนื่อย ไม่ชอบการออกหน้ากล้องเลย แล้วทำตามวิธีที่ออกครับ วันนี้มีเวลาให้ตัวเองและครอบครัวแทบจะ 24 ชั่วโมง เป็นความสุขที่ไม่ได้คาดฝันเลย ขอ disclaimer ไว้ก่อนนะครับว่าผมไม่ได้บอกนะว่า เฮ้ย ทุกคนที่เข้ามาลุยใน OTO แล้วมันจะได้วันละล้านเหมือนกับเจ้าของเคสนะ อย่างที่บอกนะว่าธุรกิจมันหลายองค์ประกอบนะครับ มันหลายปัจจัย แต่ผมเอาตัวอย่างเนี้ยมาให้พวกเราดูเพื่ออะไร เพื่อให้เห็นว่าเฮ้ยมันเป็นไปได้ ขนาดธุรกิจระดับนี้ยังทำได้เลยโดยที่ไม่ต้องออกกล้องอ่ะ เพราะนั้นที่ผ่านมาคุณอาจจะเคยได้ยินใครเขาพูดมา หรือคุณไปเรียนที่อื่นเขาจะบอกว่าเฮ้ยมันต้องเอาหน้าออกกล้องเท่านั้นถูกไหมซึ่งอันนั้นถูกต้องนะสำหรับสายที่เป็น KOL เป็น Influencer หรือเป็น Content Creator ถูกไหมที่เขาต้องออกกล้องออกมาใช่ไหม show up ในสิ่งที่เขาทำให้เห็นว่าเขาทำด้านที่เขาทำอยู่ในตอนนี้แล้วคนเห็นอยากจะมาสปอนเซอร์ อยากจะมาลงโฆษณากับเขา เขาต้องเอาหน้าออกมานึกออกไหมแต่สำหรับสายธุรกิจอย่างพวกเรามันไม่จำเป็นต้องเอาหน้าออกมาก็ได้ ถ้ามันตรงโจทย์ผู้คนนะฮะเพราะนั้นเพียงแต่ต้องบอกนิดนึงว่าการเอาหน้าออกมา มันก็มีข้อได้เปรียบบางอย่างอยู่นะครับ มาลองดูตัวอย่างไอเดียจากเคสจริงจากเพื่อนเราต่อไปนี้ เป็นเคสที่ 1 เพื่อนเรานะครับเป็นสมาชิก OTO นะเป็นอยู่ในคลาส OTO หนึ่งเขาทำอุปกรณ์ติดรถยนต์นะครับ สมัยก่อนเขาก็ใช้วิธีนี้แหละ เริ่มต้นทำคลิปแบบไม่ออกหน้ากล้อง ใช้มือใช้เสียงเนี่ยติดกล้องแบบนี้ใช้แบบนี้ แล้วก็คนก็มาใช้บริการนะครับ ลูกค้ามาใช้บริการมากมาย แต่วันหนึ่งเคสนี้เขาก็ ถูกมีคนเอาคลิปของเขาไปใช้แล้วไปขายของของร้านอื่นนึกภาพไหมแล้วท้ายสุดนะครับเพื่อนเราก็เฮ้ยรู้สึกยอมไม่ได้ว่ะก็เลยตัดสินใจว่าเฮ้ยถ้างั้นอย่างนี้ใครก็จะเคลมเราไปก็ได้ถ้างั้นเราเอาหน้าออกมาเลยดีกว่า เพื่อให้คนจำได้ว่าเราคือเจ้าของร้านอะไร จะได้ไม่โดนดูดคลิปออกไปใช้นะครับซึ่งก็ขายดีมาก ต่อมาเคสที่2นะครับมีเพื่อนเรานะครับที่เรียน OTO เนี่ยที่อยู่ในคลาส OTO เนี่ยเขาขายอุปกรณ์ออกกำลังกายนะยอดขายปีๆนึงประมาณ 50 กว่าล้านบาทเขาเคสนี้ตอนแรกเขาไม่ได้เอาหน้าออกหน้ากล้องเลยนะ แต่เขาใช้วิธีทำคอนเทนต์เรียน OTO เนี่ยแหละ ใช้วิธีทำคอนเทนต์แบบ 8 4 15 5 แต่ว่าตัวเองไม่ออกไง เป็นเจ้าของจ้างนักกายภาพมา จ้างอินฟลูเอนเซอร์ให้มาพูดแทน เขาทำสคริปต์ใน OTO คือเจ้าของมาเรียนใน OTO และใช้สคริปต์ตามนี้ แล้วก็ทำสคริปต์นี้ให้กับ KOL พูด จนตอนหลังลูกค้าเข้ามามาใช้บริการลูกค้าเข้ามาแบบเฮ้ยอยากจะมาเจอคนนี้ นึกภาพออกไหมลูกค้าเข้ามาตอนหลัง ลูกค้าเข้าใจว่า KOL ที่เราจ้างมาคือเจ้าของแบรนด์ถูกไหมแล้วพอถึงวันหนึ่งเขาก็เข้ามาปรึกษานะครับในกลุ่มว่าเฮ้ยแบบตอนนี้มันเกิดสถานการณ์แบบนี้จนเริ่มกังวลว่าเฮ้ยถ้า KOL คนนี้ลาออกไป หรือไปเปิดแบรนด์เองจะทำยังไงนะครับท้ายสุดเพื่อนเราคนนี้ก็เลยตัดสินใจแล้วว่าเฮ้ยถ้างั้นเราเอาหน้าออกมาดีกว่าแต่ตอนนี้ง่ายแล้วเพราะที่ผ่านมาเป็นคนที่เรียนและทำสคริปต์เองนึกออกไหมพอตอนออกมามันไม่ได้ยากอะไรแล้วนะครับซึ่งตอนหลังก็กลายเป็นเคสที่เขาออกมาเองเห็นปะก็มาทำตอนหลังก็มีนะครับต่อไปเคสต่อมาก็เป็นเพื่อนเราอีกคนนึงเป็นคุณหมอเสริมความงามอันนี้เป็นคุณหมอที่เสริมความงามนะครับอยู่ในโรงพยาบาลอยู่ในคลินิกด้วยตอนแรกก็ไม่กล้าออกกล้องมาเหมือนกันเพราะกลัวว่าจะ sensitive ใช่ไหมทำงานอยู่ในโรงพยาบาลแล้วเดี๋ยวแบบเฮ้ยตอนแรกออกมายังไม่ได้แบบว่ายังไม่ได้มีแบบกังวลอ่ะผมเข้าใจว่าหลายๆคนที่เป็นฟรีแลนซ์เป็นอะไรที่ทำงานให้คนอื่นอยู่ด้วยจะมีความกังวลตรงนี้นะครับตอนแรกเขาก็ไม่ได้ใช้แบบนี้แต่ก็เรียน OTO นี่แหละทำคอนเทนต์ 80 15 5นะครับใช้มัสคอตเป็นตัวแทนก่อนเอาเป็นตุ๊กตาขึ้นมาและอาศัยการเขียนบทความดีๆในเรื่องนั้นนะครับทำสรุปภาพทำอะไรออกมาให้ดีแล้วคนเห็นว่าข้อมูลคนนี้เขาดีมากแล้วก็มีคนดูเขาแล้วตามไปที่คลินิกนะฮะตั้งแต่ยังไม่เอาหน้าออกมาเลยแล้วก็มีเสียงเรียกร้องมากมายว่าอยากเจอคุณหมออยากให้คุณหมอออกมาจนท้ายสุดเขาก็ทนแรงต้านไม่ไหวนะครับก็เอาหน้าออกมาที่หน้าเพจนะครับสรุปพอเอาหน้าออกมาปุ๊บโอ้โหเขาก็เห็น แฟนๆก็ยิ่งเห็นแล้วแบบยิ่งชอบมากกว่าเดิมอีกนะครับแล้วยิ่งพอตอนหลังมีคลิปมีอะไรเขาได้เห็นความ nice ของหมอด้วยนะครับก็ทำให้คนยิ่งชอบแล้วท้ายสุดก็ตามไปที่คลินิกมากยิ่งขึ้นเห็นพวกเราพอเห็น key อะไรบางอย่างไหมเนี่ยสิ่งนี้มันสามารถทำได้นะครับสรุปวิธีขายดีนะโดยที่ไม่ต้องออกกล้องนะครับข้อ1ทำตามเนื้อหาที่สอนใน OTO หรือถ้าบางใครบางคนที่ไม่ได้อยู่ในนั้นก็เอาหน้าเพจที่ผมทำไปก็ได้บางทีผมก็แชร์ข้อมูลตั้งเยอะนะครับเอานั้นไปใช้หรือถ้าใครที่อยู่ใน OTO อยู่แล้วนี่แจ๋วเลยทำตามเนื้อหาที่สอนใน OTO 80 15 5 โดยในตอนแรกคุณถ้าคุณมีความกังวลผมบอกแล้วมันไม่จำเป็นต้องเริ่มด้วยสุดโต่งเสมอเราเข้าใจคนทำธุรกิจเราไม่ใช่สายอินฟลูเอนเซอร์ไม่ใช่ KOL เราเริ่มโดยไม่ต้องออกก็ได้ให้ใช้วิธีอย่างเพื่อนเราเนี่ยเฮ้ยตอนแรกออกมาแต่มือแต่เสียงก่อนก็ได้หรือให้อินฟลูเอนเซอร์พูดแทนถ้าคุณมีทุนหรือถ้าคุณมีทีมงานน่ะคุณมีทีมงานเฮ้ยลองให้ทีมงานคุณทำก่อนก็ได้และใช้มัสคอตแทนก็ได้เช่นกันหรือถ้ามีไอเดียครีเอทีฟอื่นๆนะครับก็เอามาลองทำได้นะครับและเมื่อถึงจุดหนึ่งนะครับเมื่อคุณทำคอนเทนต์คุณเป็นคนทำใช่ไหมเจ้าของธุรกิจควรจะเก่งนะในยุคนี้เรื่องทำคอนเทนต์เมื่อวันหนึ่งคุณทำคอนเทนต์ตรงนี้จนคล่องและทำแนวทาง OTO จนมันได้ละวันนั้นคุณค่อยตัดสินใจอีกทีก็ได้เหมือนเพื่อนเราทั้ง 3-4 เคสอะว่าเฮ้ยสุดท้ายแล้วกูจะเอาตัวออกมาเองเลยไหมก็ได้ก็สามารถทำวันนั้นได้เช่นกันนะครับแต่ต้องบอกนะข้อควรระวังนะครับจะสร้างฐานแฟนแบบไม่ออกกล้องและได้ยอดขายทางธุรกิจคอนเทนต์ควรต้องเป็นสไตล์ OTO เท่านั้นนะครับคือที่มี framework ที่ชัดเจนนะครับล็อกไว้เลย 80 15 5 เพราะว่าถ้าไม่ทำตามนี้มันจะกลายเป็นคอนเทนต์แนว KOL ไปก็จะแบบแค่รู้จักแต่ว่าไม่ได้สถิตอยู่ในใจไม่ได้รู้ว่าคุณเชี่ยวชาญอะไรเขาก็แค่เห็นคลิปคุณแล้วก็โอเคชอบแล้วก็จบแล้วลืมไปเลยเพราะนั้นมันต้องเป็นสไตล์นี้ด้วยแล้วก็ ถ้าอยู่ใน OTO มันจะรู้เลยว่ามันเวลาที่เราทำคอนเทนต์มันจะล็อกเป้าหมายไว้อย่างชัดเจนมาก คุณจะทำเป้าหมายไม่สเปะสปะนะครับ กลุ่มเป้าหมายก็ชัด และมีทิศทางอ่ะอย่างที่บอกไป เรามีเนี่ยไอตัว GTAIT มันจะล็อกไว้เลย Goal Theme นะครับ Authority คือตรงเนี้ยมันจะล็อกไว้ให้คุณไม่สเปะสปะ เวลาที่คุณทำคลิป คลิปทุกอันมันจะถูกถ่ายทอดตามที่อยู่ในบทเรียนเลยว่าเฮ้ยมันจะต้องถ่ายแบบนี้ทำแบบนี้ เวลาที่คนดูปุ๊บเขาจะรู้แล้วอ๋อคุณคือเชี่ยวชาญครั้งนี้แค่ดูคุณครั้งเดียวเขาจะจำคุณอยู่ในใจ แล้วเวลาที่อยากจะซื้อสินค้าหรือใช้บริการที่แนวที่คุณขายเขาจะนึกถึงคุณเป็นคนแรก ๆ ทันที ก็ต้องบอกนะครับว่าถ้าคุณไม่ไปเผลอนะไปทำแนว content creator หรือไปฟังทิศทางของแนวทางของ KOL Content Creator อื่นๆเนี่ยอันนี้อาจจะเหนื่อยฟรีและไม่มียอดขายนะครับ เพราะว่ามันจะไปอีกสไตล์หนึ่งเลย ก็เอาไอเดียวันนี้ไปลงมือทำครับ ส่วนใครนะครับที่อยากจะไปรู้ด้วยกันนะครับ อยากจะทำคอนเทนต์เพื่อให้ขายดีนะครับ โดยที่ไม่ออกกล้องนะ ผมแนะนำมันคลาสนี้เลยนะครับ Online Takeover Master Class นะครับ สร้างเพจให้โลกรู้จักสร้างรายได้ 7-9 หลักด้วยโซเชียล ต้องบอกว่าคลาสนี้นะ เราไม่ได้สอนแค่ทำเพจที่มีสอนกันเต็มท้องตลาดไปหมดละ แต่คลาสนี้เราจะสอนวิธีทำให้คุณทำให้โลกรู้จักว่าคุณคือตัวจริงในเรื่องที่ทำนะครับ ผ่านเพจและสื่อโซเชียลเพื่อสร้างยอดขายอย่างน้อยๆนะครับ7ถึง8ถึง9หลักอย่างมากอย่างยั่งยืนและมั่นคงเหมือนกับเพื่อนเรานะครับคลาสนี้ OTO Online Takeover สร้างเพจให้โลกรู้จักสร้างรายได้ 7-9 หลักด้วยโซเชียล ถ้าวันนี้ผมบอกเลยถ้าคุณเบื่อกับการที่เฮ้ยคุณมีของดีอ่ะคุณเชื่อว่าสินค้าที่คุณทำบริการที่คุณมีเนี่ยมันเป็นของดี แต่ลูกค้ายังไม่รู้จักคุณเนี่ยยังไปเปรียบเทียบคุณกับคนอื่นๆอยู่เลยอ่ะแล้วยังต่อราคาโดยที่ไม่รู้ว่าเฮ้ยคุณก็รู้อยู่ว่าเราเป็นตัวจริงกว่าพวกนั้นเยอะ เพราะฉะนั้นอันนี้คือทักษะแรกที่คุณต้องเรียนรู้นะครับคลาสนี้ไม่ได้สอนแค่ทำเพจทำคอนเทนต์ที่มีกันอยู่เต็มไปหมดละแต่คลาสนี้จะสอนให้คุณทำให้โลกรู้ว่าเฮ้ยคุณคือตัวจริงในเรื่องที่คุณทำนะครับผ่านเพจผ่านสื่อโซเชียลเพราะอะไรเพราะว่าถ้าเมื่อไหร่ที่โลกรู้ว่าเราคือตัวจริงในเรื่องนั้น เราจะขายดีโดยไม่ต้องพูดเยอะถูกไหมเหมือนเวลาเราเห็นตัวจริงเรารู้เลยว่าตัวจริงเราจะไม่ไปต่อราคาเขาหรอกเราจะไม่ไปถ้าวันนี้เรายังโดนต่อราคาถ้าวันนี้เรายังโดนแสดงว่าเขายังไม่รู้สึกแบบนั้นแต่ถ้ากลับกันถ้าเขารู้ว่าเราคือตัวจริงเราขายได้เลยโดยไม่ต้องพูดเยอะนะครับและเขาจะตัดสินใจจากบ้านก่อนที่จะมาเจอคุณอีกนั้นคลาสนี้นะครับจะ transform การทำเพจและการทำสื่อโซเชียลมีเดียของคุณใหม่ทั้งหมดนะครับเนื้อหาบางส่วนที่คุณจะได้รับนะครับวิธีทำหน้าบ้านให้น่าสนใจด้วยสูตร 845 ที่กล่าวไปนะครับเดี๋ยวคุณเข้าไปคุณจะรู้เลยว่าคุณจะเรียงเพจเรียงคอนเทนต์ยังไงที่ทำให้ลูกค้ามาเห็นคุณและจำคุณได้ตั้งแต่ครั้งแรกแล้ววิธีทำคอนเทนต์ให้น่าเชื่อถือด้วยสูตร GTAIT อันนี้มันจะเป็นตัวล็อกเลยว่าคอนเทนต์ในแต่ละอันที่คุณทำมันจะไม่ใช่ทำไปงั้นๆทำคอนเทนต์ไปทุกวันมันจะไม่มีปรากฏการณ์แบบนั้นแต่ถ้าทำปุ๊บทุกอันมันจะมีประโยชน์แบบล็อกล็อกล็อกผมจะชอบพูดคำนี้เสมอว่าการทำคอนเทนต์ที่ดีมันก็เหมือนการตีเช็คเอาไว้ที่หน้าเพจเมื่อไหร่ที่เขาเชื่อใจมันมากพอมันจะค่อยๆขึ้นเงินได้นึกภาพออกไหมอันนี้ก็เช่นกันนะครับเพราะผมจะทำให้จะสอนให้คุณทำอย่างนี้ทำคอนเทนต์ที่เป็นลักษณะที่เหมือนกับเช็คที่ตีเอาไว้แบบนี้แล้ววันหนึ่งมันจะค่อยๆขึ้นเงินได้แล้ววิธีกระชากลูกค้าใหม่จากสื่อโซเชียลด้วยคลิปสั้น แบบคอนเทนต์แบบไวรัลทำยังไงให้กระจายไปหาคนใหม่ๆนะครับวิธีสร้างฐานแฟนฐานลูกค้าล่วงหน้าทำยังไง วิธีทำให้ลูกค้ารับรู้ว่าเราคือตัวจริงแตกต่างจากตลาดนะครับแล้วก็เทคนิคอื่นๆอีกมากมายนะครับเพราะนั้นถ้าวันนี้คุณมีของดีนะแต่ลูกค้าคุณไม่เห็นนะคุณยังโดนต่อราคาหรือโดนเอาคุณไปเปรียบเทียบกับเจ้าอื่นๆที่มันไม่ใช่ระดับคุณอ่ะผมอยากให้ลองถามตัวเองว่าวันนี้ลูกค้ารู้หรือยังว่าคุณคือตัวจริง ถ้าอย่างคลาสนี้จะช่วย transform ธุรกิจคุณครับ ราคาของคลาสนี้อยู่ที่ 75,000 บาทนะครับหรือ 7,500 บาทนะครับคูณ 10 เดือนสำหรับใครที่จะผ่อนเพียง 7,500 บาทต่อเดือนนะหรือถ้าเอาตรงๆนะมาหารต่อวันเนี่ยมันตก 250 บาทต่อวันน่ะใช่ไหมบางคนเอาไปยิง ad สูญเสียมากกว่านี้เยอะบางคนไปทำอะไรที่มันไม่ได้ผลทางธุรกิจเยอะกว่านี้เยอะมากอ่ะแต่อันเนี้ย250 เมื่อเทียบกับความรู้ที่จะ transform ธุรกิจของคุณไปตลอดกาลนะครับแล้วใช้ได้ไปตลอดชีวิตนะครับผมว่ามันคุ้มค่าแน่นอนนะครับและข่าวดีนะตอนนี้เราไม่ได้เรียนอย่างเคว้งคว้างนะเรามีกลุ่มไลน์ที่ Exclusive เฉพาะสมาชิกที่เป็นตัวจริงนะครับที่เขาตั้งใจมาทำให้โลกเห็นว่าเขาคือตัวจริงนะครับคุณจะได้รวมกลุ่มกับคนแบบนี้ซึ่งโอกาสก็ไม่ได้มีง่ายๆนะครับเราไม่ได้ทำแบบนี้บ่อยๆนะครับแต่ตอนนี้มีนะครับถ้าใครเข้ามาสามารถเข้าไปร่วมในกลุ่มไลน์นี้ได้เช่นกันก็สมัครได้ที่นะครับ Line @iclass นะครับแอดไปเลยที่ทีมงานได้นะครับแล้วก็ข่าวดีนะเป็นโปรพิเศษสำหรับคนที่ดูคลิปนี้อยู่และตัดสินใจเร็วนะฮะ ใครที่ดูคลิปนี้มาถึงตอนนี้และทักหาทีมงานผมตอนนี้นะครับตอนนี้ราคาของคลาสนี้อยู่ที่ 75,000 บาทใช่ไหมนะฮะผมให้ราคาพิเศษไปเลยนะครับอยู่ที่ 42950นะครับอันนี้ผมให้ราคาพิเศษเลยนะครับและสำหรับใครที่จะผ่อนนะครับใช้บัตรเครดิตนะฮะผมให้ราคาพิเศษนี้ครับ4500คูณ10แล้วก็หมายเหตุนิดนึงนะครับให้ เฉพาะ5ท่านแรกที่ สมัคร เท่านั้น ก็ถ้าใครเอานะครับก็แคปอันนี้แล้วก็ส่งให้ทีมงานได้เลยที่ Line @iclass นะครับแล้วเราพบกันในคลาสครับเจอกันครับ